สำหรับในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าใครไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ในวันนี้แอดมินเอาเกมมือถือแนว OFFLINE นะคะ ที่มาใหม่ล่าสุดเอามาแจกให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันนะคะ มีมาให้เพื่อนๆได้เลือกสรรนะคะถึง สิบ อันดับ ก็ลองดูข้อมูลกันนะ ใครที่ชอบตัวเกมไหนก็สามารถดาวน์โหลดเกมนั้นไปเล่นกันได้เลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าทุกคนเตรียมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go อันดับหนึ่งที่เอามานำเสนอกันนะคะ จะมีชื่อว่า Repo Evil นะคะแอดมินคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นเกมที่ดังมากๆบน พี ซี นะคะ และก็ยอดฮิตมากๆในช่วงนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้สัมผัสกับความหวาดกลัวอย่างแท้จริง ก็เป็นเวอร์ชันมือถือ น้ำดิ่งสู่ประสบการณ์สยองขวัญเอาชีวิตรอดแบบผู้เล่นหลายคนที่น่าตื่นเต้น แน่นอนว่าตัวเกมนี้นะคะ จะมีโหมดมาให้เลือกเล่นถึง สอง โหมดนะ ก็คือโหมดที่ หนึ่ง จะเป็น Single Player หรือว่าเล่นแบบออฟไลน์ได้ และโหมดที่ สอง นั้นก็คือเล่นแบบออนไลน์นะคะ ในระบบ Co-op ที่สามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมสยองขวัญไปด้วยกันได้ แล้วต้องบอกเลยว่าเล่นได้สุดๆถึง หก คนกันเลยนะคะ ก็เราต้องทำภารกิจเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้นั่นเองค่ะ ใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ ต่อมานะคะกับเกม Robbery Simulator ชื่อก็ได้บอกแล้วนะคะว่าเป็นเกมแนวไหน ซึ่งเราก็จะได้รับบทบาทเป็นโจรนะคะ ที่ต้องก้าวเข้าสู่เงามืด ใช้ทักษะแห่งการลักลอบวางแผนการปล้น แอบผ่านระบบรักษาความปลอดภัยให้ได้ แล้วก็ต้องปล้นสมบัติล้ำค่า โดยไม่ให้ถูกจับได้นะคะ ก็ในเกมนี้เพื่อนๆสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ของเรา ชิงไหวชิงพริบยามนะคะ แล้วก็กลายเป็นสุดยอดหัวขโมย ภารกิจแต่ละภารกิจนั้นก็จะมีความยากง่ายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อนๆก็ต้องทำให้สำเร็จนะ ใครหาเกมออฟไลน์ได้สนุกสนุกมันๆแบบนี้ก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้ไปติดมือถือกันดูนะคะ อีกหนึ่งตัวเกมแนวจำลองนะคะกับเกม Horse World Ride เป็นเกมจำลองการขี่ม้านะคะ ที่เราจะได้อยู่เคียงข้างม้าแสนสวยให้กลายเป็นจริงดำดิ่งสู่โลกอันกว้างใหญ่ซึ่งมีอิสรภาพ การผจญภัย แล้วก็ความเป็นไปได้ไม่รู้จบ เริ่มมาตัวเกมก็จะให้เราได้ทำการสร้างฟาร์มม้าก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งได้ตามใจชอบ เมื่อเสร็จแล้วก็เลือกม้านะคะที่สนใจก็เอามาลงในฟาร์มของเราได้ และที่สำคัญก็ยังฝึกฝนม้าพวกนี้นะคะ และเอานำไปแข่งกับผู้เล่นคนอื่นได้นะอย่างพวกอีเวนต์ระดับโลก เช่น Show Jumping แล้วก็ Cross Country ที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบทักษะการขี่ของเรา แล้วก็ม้าของเราด้วย ไม่เพียงแค่นั้นก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกทำกันด้วยนะคะ เหมาะสำหรับเอาไปเล่นว่างๆกันได้เลยนะ สำหรับตัวเกมที่ สี่ นะคะ ชื่อว่า The Schedule I Project แต่ตอนนี้มีการอัปเดตใหม่ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น The Schedule V Project นั่นเองค่ะ แอดมินก็เคยแนะนำไปหลายรอบกันแล้วเนาะ แต่ที่เอามาแนะนำในเอ่อคลิปวันนี้นะคะ เพราะว่าตัวเกมมีการอัปเดตใหม่เข้ามาเยอะมากๆ และบอกเลยว่าจะมีหลากหลายอาชีพมาให้เราได้เลือกเล่นอีกเยอะเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นแอดมินก็จะพูดข้อมูลในวันนี้ เราจะได้เริ่มต้นธุรกิจนะคะ สิ่งที่ผิดกฎหมายนะ ซึ่งมีหลากหลายประเภทมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตพืชนะคะเขียวๆที่เรารู้จักกันนั่นเอง หรือเปิดแนวหน้าเพื่อฟอกเงินแล้วก็ขยายอิทธิพลของเรา จ้างคนงานตัวแทนจำหน่าย เพื่อจัดการดำเนินงาน แต่ก็ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีกฎหมายที่คุ้มครองอยู่ ก็จะมีพวกตำรวจที่จะคอยจับตาดูอยู่เสมอ เราต้องคอยระวังตัวหรือว่าติดสินบนเพื่อเอาตัวรอดจากปัญหาเหล่านี้ให้ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถเอาไปเล่นออนไลน์เพลินๆกันได้เลยนะ อันดับ ห้า Internet Gamer Simulator เป็นหนึ่งตัวเกมแนวจำลองที่เราจะได้จำลองเป็นเจ้าของร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ ขยายธุรกิจเกมของเราโดยร้านเกมอินเทอร์เน็ต ก่อตั้งธุรกิจคาเฟ่ และเราก็ยังสามารถซื้อคอนโซลเกมใหม่ๆเพื่อมาเพิ่มในร้าน แล้วก็ปรับแต่งร้านได้ตามใจชอบ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือต้องซื้อโต๊ะแล้วก็เก้าอี้เล่นเกมที่สะดวกสบายนะคะ จากระบบสินค้าคงคลัง แล้วก็วางไว้ตามที่ชอบ ซื้อเครื่อง พี ซี คอนโซลเพื่อมาประดับร้าน แล้วก็ดูสเปคกันด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการอีกครั้ง คิดว่าสายเกมเมอร์นะคะ ต้องชอบเกมนี้เพราะว่าได้ดูแลร้านหรือว่าจัดการร้านเอ่ออินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเองด้วยนะ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ เกมที่ หก Unmatched EGO เกมนี้เป็นเกมฟุตบอลแอคชั่นที่เราจะก้าวเข้าสู่สังเวียน ที่เราจะได้พิสูจน์ทักษะของเราในการประลองฟุตบอลแบบสามต่อสาม ภายในเกมนั้นก็สามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ interface ก็เรียบง่าย รวดเร็วและอิงตามทักษะที่ทุกการเลี้ยงลูก การยิงและก็การสกัดกั้นมีความสำคัญ แล้วที่เป็นที่เด็ดมากกว่านั้นนะคะ ตัวเกมก่อนที่จะเข้าไปแข่งกันนะ ก็สามารถปรับแต่งตัวละครได้ตามใจชอบ เมื่อเสร็จแล้วก็เข้าไปแข่งกันได้เลยเพราะว่าตัวเกมนี้จะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น เพียงแค่เรายิงประตูฝ่ายตรงข้ามให้ได้ก็ถือว่าได้แต้มแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกมออฟไลน์ที่เล่นเพลินๆนะคะ สนุกๆได้อยู่นะ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ ต่อกันด้วยกับเกม เจ็ด นะคะ ชื่อว่าซัตยา เป็นเกมที่เราจะได้รับบทบาทเป็นแก๊งสเตอร์นะคะของอินเดีย แล้วก็เป็นมาเฟียของอินเดียนะ ก็มาพร้อมด้วยเออรูปแบบ Open World สไตล์อินเดียขั้นสุด สำรวจเมืองที่พลุกพล่านทำภารกิจสุดอันตราย interface นะคะ หรือว่ารูปแบบการเล่นคือมีความเป็น จี ที เอ มากๆนะคะ ก็สามารถท่องไปยังโลกกว้างทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แล้วก็หาเรื่องคนไปทั่วก็ได้เช่นกัน หรือว่าใครนะคะต้องการถล่มเมือง ก็จะมีอาวุธให้เลือกหลากหลายประเภทนะ ตั้งแต่อาวุธเบานะคะ ไปถึงอาวุธหนักกันเลย แต่ทุกอย่างหรือว่าสภาพแวดล้อมก็จะเป็นแบบอินเดียทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ ใครที่อยากจะเป็นมาเฟียอินเดียนะคะ ลองดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้ค่ะ มาทางฝั่งเกมสยองขวัญกันบ้างนะคะกับ Late Night Station Shift เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญมุมมองบุคคลที่หนึ่งจะทำให้เราอยู่หลังเคาน์เตอร์ของปั๊มน้ำมันอันโดดเดี่ยวในป่าลึก แล้วก็คือโทนี่ เป็นแค่ผู้ชายอีกคนที่ทำงานกะกลางคืน จนกว่าทุกอย่างจะพลิกผัน ก็จะเริ่มต้นจากค่ำคืนอันเงียบสงบแล้วก็ไร้เหตุการณ์ ไปจนสู่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น รวดเร็วแล้วก็มีเสียงแปลกๆ ลูกค้านะคะ แต่ละคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดา และเราก็ต้องคอยเก็บข้อมูล จะเป็นแนวคล้ายๆกับเกมบน พี ซี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมญี่ปุ่นหรือว่าเกมฝรั่งที่เขาเล่นกันนะ ก็จะมีเรื่องราวให้เราได้ตอบคำถามนะคะ หรือว่าเฝ้าดูเรื่องราวไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็มีให้ลองกันในมือถือแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ค่ะ เกมที่ เก้า Chef Prank เกมนี้เป็นเกมที่เราจะได้รับบทบาทเป็นพ่อครัวสุดฮานะคะ ที่ก็จะได้ทั้งทำอาหารและก็ป่วนลูกค้าไปด้วย ซึ่งโดยเกมนะคะบอกเลยว่าจะมีภารกิจมาให้เราได้ทำการแกล้งลูกค้า บริกร หรือว่าแม้แต่หัวหน้าเชฟ ก็วินาศกรรมตามคำสั่ง ผสมส่วนผสมนะคะแปลกๆ และก็เสิร์ฟอาหารที่แปลกประหลาดที่สุดให้กับลูกค้า แต่ละด่านนั้นก็จะนำความท้าทายใหม่ๆมาทดสอบทักษะการแกล้งของเรานั่นเอง แถมก็ยังสามารถรวมทีมกับตัวละครจอมซนตนอื่น เพื่อสร้างความโกลาหลมากยิ่งขึ้นได้เช่นกัน ก็ใครที่อยากจะป่วนครัวแบบนี้นะคะ ไม่อยากทำอาหารก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ค่ะ แล้วสำหรับอันดับ สิบ นะคะ มีชื่อว่า Inside ยู เอฟ โอ เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดจาก Apocalypse นะคะ หรือว่าเอเลี่ยน ซึ่งโลกนั้นก็ได้ล่มสลายไปแล้ว เมืองก็อยู่ในซากปรักหักพัง และแสงประหลาดนะคะก็เคลื่อนผ่านท้องฟ้า และนักล่าจักรกลนะคะ เดินเตร่ไปในความมืด ที่คอยตามล่าเราอยู่ตลอดเวลา เรานะคะจะได้เล่นเป็นเด็กชายคนเดียวที่ติดอยู่กับผลพวงของการเปิดเผยของเอเลี่ยน แล้วก็พยายามหลบหนีจากโลกที่ไม่ได้เป็นของมนุษย์อีกต่อไป การเอาชีวิตรอดนั้นก็คือเป้าหมายเดียวของเรานะคะ โดยเราก็ต้องทำการวิ่ง ปีน ว่ายน้ำ คลาน และคิดให้ไวเพื่อหลบเลี่ยงภัยคุกคามอันร้ายแรง ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ชิงไหวชิงพริบกับหุ่นยนต์ไล่ล่า มาพร้อมด้วยบรรยากาศอันเงียบนะคะ ที่บอกเลยว่าขนลุก แต่ละฉากก็จะสร้างความตึงเครียดความรู้สึกในการหลบหนีแต่ละครั้งให้กับผู้เล่นเลยนะคะ ใครชอบในแนวนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปติดมือถือกันดูก่อนกันได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับเกม OFFLINE และบอกเลยว่าไม่ได้มีเพียงแค่ สิบ อันดับนี้เท่านั้น ในเดือนนี้นะคะก็จะมีมาเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวแอดมินก็จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เกม OFFLINE นะคะ ยังมีแนวอื่นอีกหลากหลาย ที่แอดมินก็จะมาคอยนำเสนอให้เพื่อนๆรับชมอีกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ หรือว่าตัวแอดมินเองนะคะ ก็ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ